การพัฒนาประเทศจำเป็นต้องทำตามลำดับขั้น ต้องสร้างพื้นฐานคือความพอมี พอกิน พอใช้ของประชาชนส่วนใหญ่เป็นเบื้องต้นก่อน โดยใช้วิธีการและอุปกรณ์ที่ประหยัดแต่ถูกต้องตามหลักวิชา เมื่อได้พื้นฐานมั่นคงพร้อมพอควรและปฏิบัติได้แล้ว จึงค่อยสร้างค่อยเสริมความเจริญและฐานะเศรษฐกิจขั้นที่สูงขึ้นโดยลำดับต่อไป จากพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสู่แนวคิดการดำรงตนบนความพอเพียงต่อการปฏิบัติจริงในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโนนเมืองประชาสรรค์ได้น้อมนำหลักความพอเพียง ภายใต้การบริหารงานโดยผู้อำนวยการธีรวัฒน์ ภูพานทอง มีแนวปฏิบัติสถานศึกษาแห่งความสุข โดยนำรูปแบบการบริหารสร้างสรรค์ความดีตามรอยพ่อต่อยอดความพอเพียง เคียงคู่คุณลักษณะ ห้า ประการ โดยใช้หลักคุณธรรม ห้า ปอโมเดล สู่การเป็นโรงเรียนต้นแบบของการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เข้ามาใช้ในชีวิตประจำวัน โรงเรียนบ้านโนนเมืองประชาสรรค์ ผู้บริหารและคณะครู จึงดำเนินงานสถานศึกษาแห่งความสุข สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต สาม เด็กสารคาม สาม ได้เรียน เรียนดี มีความสุขด้วยหลักความพอเพียงและการมีวิถีชีวิตยั่งยืน บนพื้นฐานของการน้อมนำหลัก สอง เงื่อนไข สาม หลักการ สี่ มิติของสถานศึกษาพอเพียง อันประกอบไปด้วยการปฏิบัติตนบนเงื่อนไขความรู้และเงื่อนไขคุณธรรมควบคู่กับการยึดหลักการความพอประมาณ ความมีเหตุผลและการมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี บนมิติทางด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม เพื่อนำมาใช้ในการดำเนินงานและกิจกรรมภายในโรงเรียนอย่างเป็นรูปธรรม ผ่านเครือข่ายความร่วมมือระหว่าง โรงเรียนวัด และชุมชน โดยส่งเสริมการใช้ทรัพยากรในชุมชนอย่างรู้คุณค่า พัฒนาผู้เรียนโดยเน้นกระบวนการ ซึ่งประกอบไปด้วยการบูรณาการจัดการเรียนรู้ร่วมกับการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านโนนเมืองประชาสรรค์ได้ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านการบูรณาการจัดการเรียนรู้ร่วมกับการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงผ่านการนำนักเรียน เรียนรู้ผ่านแหล่งเรียนรู้ชุมชน ซึ่งชุมชนบ้านโนนเมืองนอกจากจะเป็นพื้นที่ด้านการเกษตรที่สำคัญ แต่ชาวบ้านในชุมชนยังมีจุดเด่นในด้านการเลี้ยงตั๊กแตน ซึ่งการเลี้ยงตั๊กแตนถือเป็นทางเลือกใหม่ทางการเกษตรที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า โดยเน้นการพึ่งพาตนเอง ใช้ทรัพยากรในท้องถิ่นอย่างรู้คุณค่า และดำเนินชีวิตอย่างมีเหตุผล นอกจากนี้การเลี้ยงตั๊กแตนยังส่งเสริมการเรียนรู้เชิงบูรณาการ นักเรียนจะสามารถนำความรู้จากวิชาต่างๆ มาประยุกต์ใช้ เช่น รายวิชาวิทยาศาสตร์ในการศึกษาโครงสร้างและวงจรชีวิตของแมลง รายวิชาคณิตศาสตร์ในการคำนวณต้นทุนและผลกำไร รายวิชาภาษาไทยในการเขียนรายงานผลการเลี้ยง หรือแม้แต่การงานอาชีพในการจัดการฟาร์มขนาดเล็ก สิ่งเหล่านี้ช่วยให้การเรียนรู้มีความหมายและเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม การสร้างพื้นที่แหล่งอาหารในโรงเรียนและชุมชน โรงเรียนบ้านโนนเมืองประชาสรรค์ภายใต้บริบทโรงเรียนขนาดเล็กนั้น การจัดสรรทรัพยากรด้านการเงิน และด้านการบริโภคนั้นมีข้อจำกัด แต่ด้วยแนวคิดการบริหารที่ยั่งยืนที่ต้องการให้พื้นที่ในโรงเรียนให้เป็นแหล่งอาหารชุมชน จึงได้ดำเนินงานให้บริเวณรอบๆของโรงเรียนเป็นพื้นที่เกษตรกรรม มีการปลูกพืชผักสวนครัวหลากชนิด เริ่มตั้งแต่พืชสมุนไพร พริก มะเขือ กะหล่ำปลี และอื่นๆ โดยผลการปฏิบัติในช่วงหลายปีที่ผ่านมาส่งผลให้โรงเรียนมีวัตถุดิบนำมาสนับสนุนการประกอบอาหารกลางวันของนักเรียน ช่วยเพิ่มความหลากหลายในเมนูอาหาร อีกทั้งยังเป็นแหล่งสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับนักเรียนและผู้ปกครองในการทำการเกษตร การเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์จากเศษวัสดุเหลือใช้ โรงเรียนบ้านโนนเมืองประชาสรรค์ประสบปัญหาขยะเหลือใช้จากการบริโภค โดยเฉพาะอย่างยิ่งขยะจากถุงนมที่เพิ่มปริมาณขึ้นทุกวัน ซึ่งสร้างปัญหาทั้งในด้านการกำจัดและปัญหาด้านกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ ด้วยแนวคิดการบริหารสถานศึกษาแห่งความสุข ด้วยหลักความพอเพียง จึงได้มีแนวทางการประดิษฐ์พวงมาลัยจากถุงนม ซึ่งนำถุงนมที่นักเรียนดื่มแล้วมารีไซเคิลในรูปแบบพวงมาลัยหลากหลายแบบ จากนักเรียนกลุ่มเล็กๆ เพียงไม่กี่คนในกิจกรรมชั้นเรียน สู่การขยับขยายองค์ความรู้สู่นักเรียนในทุกระดับชั้น ผู้ปกครอง ไปจนถึงการเป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชนต่อการสร้างรายได้ การจัดสรรทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า โรงเรียนบ้านโนนเมืองประชาสรรค์มุ่งเน้นการปลูกฝังจิตสำนึกต่อการใช้ทรัพยากรในโรงเรียนอย่างรู้คุณค่า โดยมีการให้ความรู้ผู้เรียนให้รู้จักประหยัดน้ำ ประหยัดไฟ และมีจิตสาธารณะซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญต่อการอยู่ร่วมกันในสังคม โรงเรียนบ้านโนนเมืองประชาสรรค์มุ่งมั่นในการเป็นตัวอย่างของสถานศึกษาที่ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทาง สร้างความรู้ความสุขและอาชีพ ให้แก่นักเรียนครูและชุมชนอย่างแท้จริง ภายใต้นวัตกรรม สร้างสรรค์ความดีตามรอยพ่อ ต่อยอดความพอเพียง เคียงคู่คุณลักษณะ ห้า ประการ โดยใช้หลักคุณธรรม ห้า ปอโมเดล ส่งผลให้โรงเรียนบ้านโนนเมืองประชาสรรค์เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีอย่างชัดเจน ทั้งในด้านการเรียนรู้ของนักเรียน การมีส่วนร่วมของชุมชน และการบริหารจัดการทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า โรงเรียนแห่งนี้ไม่เพียงแต่เป็นสถานศึกษาให้ความรู้ แต่ยังกลายเป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อชีวิตด้วยหลักความพอเพียง ที่ช่วยสร้างทั้งทักษะและจิตสำนึกที่ดีให้แก่นักเรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง ในการเป็นสถานศึกษาที่ทำความดีตามรอยพ่อ ต่อยอดความพอเพียง เคียงคู่สถานศึกษาแห่งความสุข ตลอดไป
เด็กสารคามสามได้เรียน เรียนดี มีความสุข เฮ้